สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยนะครับ วันนี้มาพบกับผมต้นมวยเด็ดสามดาวอีกเช่นเคยนะครับ กับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาให้ทีเด็ดนะครับ หลังชั่งมวยไทยเจ็ดสีนะครับ มวยไทยเจ็ดสีเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ เป็นศึก มวยรอบปูนเสือนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ยอดเพชร พี เค เสียต้อมอะไหล่ยนต์นะครับ จะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์พบกับบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณ เจ้ายอดเพชรนะครับ มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนเจ้าบิ๊กบอสนะครับ มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง น้ำหนักเนื้อตัวมาดีทั้งคู่ครับ เนื้อตัวมาสูงยาว กล้ามเนื้อกล้ามท้องนะครับ ดูดีทั้งคู่นะครับ คู่นี้นะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตอนเช้านะครับ อยู่ที่ยอดเพชร สิบเอ็ด แปด ช่วงสายๆนะครับ เหลือ สิบเก้า นะครับ คู่นี้นะครับผมให้รองนะครับ รองติดดาวเลยนะครับ ไปที่บิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับ เป็นมวยสไตล์ฝีมือก็ได้ วงนอกก็ได้ วงในก็ดีนะครับสำหรับเจ้าบิ๊กบอสส่วนยอดเพชรนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีนะครับ เจ้ายอดเพชรก็คือเจ้ามังกรดำนะครับ มังกรดำอเพชรขุนศึกเดิมนะครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่บิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับ จังหวะฝีไม้ลายมือกระดูกการผ่านมวย ดูดีกว่านะครับ ชอบไปที่รองบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณรองติดดาวนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเจ้าแสงทองน้อย แสงทองคาแก๊สนะครับ เคยชนะน็อกมานะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์มาเท่าพิกัดนะครับ ส่วนคู่ชกของเขานะครับ เพชรมรกตสิทธิ์สองพี่น้องนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ ลดไป สอง ปอนด์ครับ ใช้เวลาลดประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็เท่าพิกัดนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ แสงทองน้อยเคยชนะน็อกมานะครับ ห้าสาม คู่นี้นะครับ ทีเด็ดสามดาวไปที่แสงทองน้อยนะครับ วันนี้มองว่านับน็อกเหมือนเดิมนะครับ หัวจิตหัวใจอาวุธมันข่มกันมิดนะครับ ชอบไปที่แสงทองน้อย แสงทองคาแก๊สนะครับ ทีเด็ดสามดาว รองคู่เอกครับ เป็นเจ้าธีระเดชช้างนครศรีนะครับ เปิดโอกาสให้เทิดเกียรติสิทธิ์เจการได้แก้มือล้างตานะครับ หลังจากเคยชนะมาที่ภาคใต้นะครับ ธีระเดชช้างนครศรีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์มาเท่าพิกัดนะครับ ส่วนเจ้าเทิดเกียรติสิทธิ์เจการก็มาเท่าพิกัดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์คู่นี้นะครับ ตลาดหลักทรัพย์ ห้าสี่ อยู่ที่ธีระเดชผมให้รองไปที่เทิดเกียรติสิทธิ์เจการนะครับ คู่นี้นะครับ จังหวะฝีไม้ลายมือต้นๆไปก่อนแน่นอนครับ เทิดเกียรติไปก่อนแน่นอนครับ จะแพ้ก็คือพลิกแพ้นะครับ คู่นี้ชอบไปที่เทิดเกียรติสิทธิ์เจการนะครับ สามยกไปก่อนหลายช่วงตัวนะครับ แล้วก็ปิดท้ายรายการคู่เอกครับเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะครับเคยชนะมานะครับจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ เพชรสามารถมาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับลดไปหนึ่งปอนด์ ส่วนคู่ชกของเขานะครับโจเชฟจิตเมืองนนท์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เพชรสามารถเคยชนะมาครับคู่นี้เคยชนะเบียดท้ายๆนะครับ วันนั้นผมก็มองว่าโจเชฟดูดีกว่าสามยกนะครับ ยกที่สี่เพชรสามารถชนะแล้วยกที่ห้าดูว่าโจเชฟชนะนะครับแต่ว่ากรรมการให้เพชรสามารถชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับเบียดกันมากๆครับ วันนี้นะครับผมให้ทีเด็ดไปเลยครับโจเชฟจิตเมืองนนท์ครับฝีไม้ลายมือดูดีกว่าครับให้รองเป็นทีเด็ดเลยครับทีเด็ดสามดาวเลยนะครับ มวยทีเด็ดสามดาวนะครับมีเจ้าแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สแล้วก็โจเชฟจิตเมืองนนท์นะครับส่วนมวยรองติดดาวนะครับบิ๊กบอสสิทธิเอราวันนะครับ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบนะครับต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่บิ๊กบอสสิทธิเอราวันมวยรองติดดาวนะครับ คู่ที่สองชอบไปที่แสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สมวยเด็ดสามดาวนะครับแล้วก็ คู่ที่สามชอบไปที่เทิดเกียรติสิทธิ์เจการนะครับ ปิดท้ายรายการนะครับจูเชฟจิตเมืองนนท์มวยรองติดดาวสามดาวนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ช่วยดันด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้มันถึงหมื่นนะครับขอให้สมาชิกติดตามถึงหมื่นนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านครับสวัสดีครับ